รถตู้ทำไมต้องแต่งหลังคา VIP ถามว่ารถตู้ทุกคันจำเป็นต้องแต่งหลังคา VIP ไหมตอบได้เลยค่ะว่า แล้วแต่การใช้งานของลูกค้า ถ้าเกิดว่าต้องการนำรถตู้นะคะ ไปใช้งานทั่วไปวิ่งโรงงานที่ไม่ได้มีข้อกำหนดว่าต้องเป็นหลังคา VIP ถึงจะวิ่งได้ เราก็สามารถที่จะใช้หลังคาเดิม หรือเอาหลังคาเดิมมาหุ้มหนัง ตกแต่งเล็กๆ น้อยๆเนี่ยก็ไปวิ่งงานได้เลย แต่ถ้าลูกค้าอยากจะเปิดโอกาสนะคะ ให้สามารถรับงานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ตัวหลังคา VIP ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ในส่วนนี้ค่ะ ทางนิพนธ์การช่างก็พร้อม support ทุกสายงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาเดิมนะคะ หรือว่าเอามาหุ้มใหม่ หรือว่าจะเป็นกึ่ง VIP หรือว่าเป็น VIP นะคะ ซึ่งที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นหลังคา VIP ค่ะ A113 ตัวหลังคาของนิพนธ์นะคะ เราจะมีให้เลือกหลากหลายแบบมากเลย มีทั้งแบบที่เป็นแบบเรียบหรู มีแบบ 2 รางเรียบนะคะ แล้วก็เป็นตัว 113 ตัวนี้ที่จะอยู่ในโซนเรียบหรูเหมือนกัน แล้วก็จะมีแบบไฟอลังการค่ะ ไฟอลังการมีทั้งแบบ 2 อ่าง 3 อ่าง อ่างเดียว อ่างใหญ่ ๆ ก็มีนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยชอบลายประมาณไหน แล้วก็สามารถที่จะเลือกแบบได้ ตัวแบบหลังคาได้แล้ว 1 เลือกลายด้านในหลังคาได้อีก 1 เลือกสีหนังได้อีก เลือกลายด้านข้างที่จะเอามา mix and match กันได้อีกค่ะ ก็คือแล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยชอบแบบไหนเราก็สามารถที่จะจัดให้ได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจตกแต่งภายในรถตู้จะเป็นแบบหุ้มเรียบแบบกึ่ง V แบบ VIP จะทำเต็มทั้งคัน หรือว่าจะ renovate บางส่วนทำเฉพาะหลังคาหรือท่อนล่างก็ได้ค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่นิพนธ์การช่างค่ะ จะโทรมาคุยกันก่อนก็ได้ หรือว่าจะ add ไลน์กดลิงก์ที่หน้า bio ทักมาก่อนก็ได้ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย